พระวาจาประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สามสิบสอง เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือปรีชาญาณ เมื่อความสงบเงียบปกคลุมทุกสิ่ง ราตรีกาลวิ่งผ่านไปได้ครึ่งทางแล้ว พระวาจาทรงอานุภาพของพระองค์ กระโจนลงมาจากพระบัลลังก์บนสวรรค์ ดุจนักรบห้าวหาญ กระโจนลงสู่กลางแผ่นดิน ที่จะต้องพินาศถือพระบัญชาเด็ดขาดของพระองค์ไว้เสมือนดาบคม ไปที่ใดก็มีคนตายมากมายที่นั่น เท้าเหยียบแผ่นดิน ศีรษะจรดท้องฟ้า สิ่งสร้างทั้งมวลได้รับรูปแบบใหม่ตามธรรมชาติของตน เชื่อฟังพระบัญชา เพื่อปกป้องบรรดาบุตรของพระองค์ให้พ้นภัย ทุกคนเห็นเมฆก้อนหนึ่งมาปกคลุมค่าย ในที่ที่เคยเป็นน้ำ แผ่นดินแห้งก็ปรากฏขึ้นทางเดินอย่างอิสระเปิดขึ้นในทะเลแดง และที่ที่มีคลื่นใหญ่ ก็กลับเป็นทุ่งราบเขียวชอุ่ม ประชากรทั้งหมดเดินผ่านทางนั้น โดยมีพระหัตถ์พระองค์ปกป้องไว้ เขาเห็นอัศจรรย์น่าพิศวง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เขาทั้งหลายขับร้องสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงช่วยเขาให้รอดพ้น ร่าเริงประหนึ่งม้า ที่วิ่งไปมาในทุ่งหญ้า ประหนึ่งลูกแกะที่กระโดดโลดเต้น พระวรสารบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงเล่าอุปมาเรื่องหนึ่งแก่บรรดาศิษย์เพื่อสอนว่าจำเป็นต้องอธิษฐานภาวนาอยู่เสมอโดยไม่ท้อถอย พระองค์ตรัสว่าผู้พิพากษาคนหนึ่งอยู่ในเมืองหนึ่ง เขาไม่ยำเกรงพระเจ้า และไม่เกรงใจมนุษย์ผู้ใด หญิงม่ายคนหนึ่งอยู่ในเมืองนั้นด้วย นางมาพบเขาครั้งแล้วครั้งเล่าพูดว่า กรุณาให้ความยุติธรรมแก่ดิฉัน สู้กับคู่ความเถิด ผู้พิพากษาผู้นั้นไม่ยอมทำตามที่นางขอร้อง จนเวลาผ่านไประยะหนึ่ง จึงคิดว่า แม้ว่าฉันไม่ยำเกรงพระเจ้า และไม่เกรงใจมนุษย์ผู้ใด แต่เพราะหญิงม่ายผู้นี้มาทำให้ฉันรำคาญ ฉันจึงจะให้นางได้รับความยุติธรรม เพื่อมิให้นางรบเร้าฉันอยู่ตลอดเวลา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า จงฟังคำที่ผู้พิพากษาอธรรมคนนั้นพูดสิ แล้วพระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรม แก่ผู้เลือกสรรที่ร้องหาพระองค์ทั้งวันทั้งคืนดอกหรือ พระองค์จะไม่ทรงช่วยเขาทันทีหรือ เราบอกท่านทั้งหลายว่า พระองค์จะประทานความยุติธรรมแก่เขาโดยเร็ว แต่เมื่อบุตรแห่งมนุษย์เสด็จมา จะทรงพบความเชื่อในโลกนี้หรือ ข้อคิด พระวรสารวันนี้พูดถึงเรื่องการภาวนา การภาวนาเป็นกิจกรรมของความรัก และการมอบตน พระเยซูเจ้าต้องการสอนอะไรจากอุปมานี้ ประการแรก พระองค์สอนเราว่า พระองค์ได้ยินคำภาวนาของเราเสมอ แต่การตอบคำภาวนาของพระองค์ไม่ได้ขึ้นกับเรา แต่ขึ้นกับพระองค์ ประการที่สอง พระองค์ต้องการสอนเราว่า ยิ่งเราภาวนามากเท่าใด เรายิ่งใกล้ชิดกับพระองค์มากเท่านั้น ประการที่สามคือ พระองค์เน้นถึงความจำเป็นของการภาวนาสม่ำเสมอและไม่หยุดหย่อน การภาวนาเป็นการยืนยันว่าเราขึ้นกับพระเจ้า ลำพังตัวเราเอง เราช่วยตัวเองไม่ได้ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด